ความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นฆาตกร ฆาตกรจะวางยาพิษนะจ๊ะ ฝันเห็นฆาตกรที่มีความพยายามจะวางยาพิษ ให้คุณกินจะได้ ตายไปซะ อะไรทำนองเนี้ยแหละ อาจารย์เอ๋มองว่า คนที่ฝันเห็นฆาตกรเนี่ยนะ หรือฝันเห็นโจรเนี่ยนะ ก็ควรจะระมัดระวังตัว เนื่องจากว่า การฝันเห็นโจร การฝันเห็นฆาตกรเนี่ย มันแปลว่าคุณกำลังมีปัญหาที่คุณน่ะไม่สามารถแก้ไขได้ การฝันเห็นโจร การฝันเห็นฆาตกรวางยาพิษเนี่ย ก็เหมือนเป็นฝันเตือนว่าตอนนี้อาจจะมีสถานการณ์ที่ซับซ้อน ที่คุณเนี่ยไม่รู้จะแก้ไข ยังไง มหัศจรรย์มาก พ่อมด หมอผี นกสองหัว เทพธิดาแห่งความตาย แม่มด มันมีคนคิดไม่ดีกับคุณนั่นแหละ แต่คุณก็ ตัดสินใจเลิกคบกับสองคนนั้นไปแล้วนี่ เพราะตัวคุณเองก็ไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนกัน คุณเป็นคนที่ สติปัญญาดีเฉลียวฉลาด คุณมองเห็นคนสองคน เนี่ย คุณน่ะเป็นคนฉลาด คุณมองเห็นคนสองคน คนเนี้ยนกสองหัว ต่อหน้าคุณก็เป็นเพื่อนคุณ ลับหลังคุณก็เอาคุณไปนินทา คุณเลิกคบ กับคนที่เป็นแม่มด คุณเลิกคบกับนกสองหัวไปแล้ว คุณเป็นคนที่ มีสติปัญญาฉลาดล้ำลึก เป็นพ่อมดเมอร์ลิน คุณเป็นพ่อมดเมอร์ลิน คุณเป็นคนมีชื่อเสียง ตอนนี้คุณกำลังคิดมาก กังวลใจกับปัญหาทางด้านเอกสารสัญญา ปัญหาเรื่องธุรกิจ คุณอยากไปวัดทำบุญ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจาก แฟนของคุณนั่นแหละ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรักคุณ คนที่เขารักคุณเขาจะยื่นมือมาช่วยเหลือในเรื่องนี้ คนที่เขารักคุณน่ะ เขาจะไม่ทอดทิ้ง เขาจะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณ เลขนำโชค 23 2332 2332 2332คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะ หาความรู้ใส่ตัว ค่ะ เรียนรู้ที่จะหาความรู้ เรียนรู้ที่จะเลิกคบกับคนที่ไม่หวังดี จะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือคุณนะคะ คนที่จะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่ มีฐานะค่อนข้างดี จะมีคนน่ะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณ คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรู และจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ